อ้าว หายไปตั้งหลายวัน ไปไหนมา ทำไมอ่ะ ถูกทิ้งมาแล้วเหรอ เออ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ หาเก็บขวดเหรอ ได้ขวดอะไรบ้าง โอ้ ขวดโค้ก ไม่เป็นไรนะ จงจำคำพูดกูเอาไว้นะ ชีวิตมีขึ้นมีลงนะ จำเอาไว้นะ ไม้ล้มนะ ข้ามได้ แต่คนล้มอย่าข้ามเด็ดขาดนะ นะ จำเอาไว้ให้ดี สำคัญที่สุดนะ ห้ามข้ามตัวเองนะ มึงจำคำพูดกูเอาไว้นะ อย่าข้ามตัวเองโดยเด็ดขาดนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ มึงยังมีกูนะ ชีวิตของมึงนะ เก็บขวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมึงก็รวยเองนะ มึงเชื่อกูนะ จงจำคำพูดกูเอาไว้นะ นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ อย่างน้อยเอ็งก็มีข้าววัดให้กิน